เอาครับ มาเบิ่งบั้งไฟอีตื้อฝาเอ็มร้อยนะครับผม บั้งแรกจะจุดแล้วนะครับ มาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใด ฮึบ โอ้ เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าผมหาไม้ไผ่ได้แค่นี้นะครับ ใหญ่กว่านี้น่าจะบ่มีแล้ว คันใหญ่กว่านี้สงสัยสิเป็นแบบว่าขนมแบบเป็นวงกลมนะ เป็นกระปีบใหญ่ๆ วงกลมนะ สมัยตะกี้ ไฟอีตื้อใหญ่ พร้อมแล้ว ผมจะแล่นทันหรือบ่ เอานะครับ เข้าแล้วนะครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับ เข้าบ่ล่ะ เข้าอยู่นะครับ เข้าอยู่นะครับ อีตื้อใหญ่นะครับ เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว สวัสดีครับ ผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดบั้งไฟอีตื้อขนาดใหญ่ครับ เนี่ย พอดีมี FC ขอมาหลาย ผมก็เลยจะจัดให้นะครับผม แล้วก็จะมีบั้งไฟฝาเอ็มร้อยนะครับผม ไอ้ลงจะเฮ็ดบั้งไฟซวยเนี่ย นี่แถวบ้านผมเอิ้นบั้งไฟซวย บ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นอีหยังนะครับ อันนี้ แต่ว่าจะเฮ็ดเป็นบั้งใหญ่นะครับ เอากาบกล้วยมาเฮ็ดต่างหาก เฮ็ดเป็นบั้งใหญ่ๆ ประมาณเกือบส่ำแขนจังซี่นะ เฮ็ดแบบนี้เป๊ะๆ เลย เฮ็ดส่ำแขน แล้วก็จะมีบั้งไฟลูกหนูนะครับ ที่ไอ้ลงจะเฮ็ด ทั้งเบิดจะมีสี่อย่างนะครับผม ของผมจะเป็นบั้งไฟอีตื้อใหญ่ บั้งไฟฝาเอ็มร้อย แล้วก็ของไอ้ลงจะมีบั้งไฟกาบกล้วยยักษ์ แล้วก็บั้งไฟลูกหนูนะครับผม ทั้งเบิดจะมีสี่อย่างนะครับผม มาเฮ็ดกันเลย เดี๋ยวผมจะเฮ็ดบั้งไฟฝาเอ็มร้อยก่อนนะครับ ตัวนี้ง่ายๆ ตำๆ แล้วก็เจาะแค่นี้ แล้วก็จั่งสิมาเฮ็ดบั้งไฟอีตื้อ ไอ้ลงก็สิเฮ็ดบั้งไฟซวย ครับ ตอนนี้กะได้แล้วเบิดซุอย่างแล้วครับผม บั้งไฟอีตื้อฝา M100 แล้วก็บั้งไฟอีตื้อยักษ์นะครับ อีตื้อใหญ่เนี่ย หาไม้ไผ่ใหญ่ได้สุดส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะบ่ได้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็จะมีบั้งไฟซวยยักษ์ นี่เบิ่ง นี่อันธรรมดา ต่างกันหลายบ่ บ้านพี่น้องเอิ้นบั้งไฟอีหยังครับแนวนี้ แต่ว่าบ้านหมู่ผมเอิ้นบั้งไฟซวยนะครับ บั้งไฟซวยยักษ์ แล้วก็สิมีบั้งไฟลูกหนู <laughs> จ่อหัวพร้อม ใส่ไปนำลวดแล้วจืดไปแล้วสิมาจูดบั้งไฟซวย อันนี้ก็มีคนขอมา มีคนขอมาเบิดทุกอย่างเลย เหลือแต่บั้งไฟตะไลบ่ทันได้มีช่างเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามนำเรื่อยๆเด้อครับ จะได้มีบั้งไฟหลายแบบหลายอย่างเฮ็ดให้แน่นอนครับผม ถ้าผู้ใดอยากให้เฮ็ดอีหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม คลิปใดที่บ่ได้เฮ็ดผมจะเฮ็ดให้ โอเค ไปพ้อกันที่ท่ง ครับผม ตอนนี้ก็ได้มาฮอดท่งนาแล้วครับผม ผมจะมาจุดบั้งไฟฝา M100 ก่อนนะครับผม เป็นบั้งไฟอีตื้อฝา M100 <laughs> มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด จุดอันนี้ก่อน ที่จริงมีหลักอันนี้อยู่ หลักที่จะเอามาเสียบบั้งไฟอีตื้อ แต่ว่าลืมเอามา เตรียมไว้อย่างดี เลยเอาค้อน เอาด้ามค้อนมาใส่ สิเป็นจั่งใดลองเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด เอาครับ มาเบิ่งบั้งไฟอีตื้อฝา M100 นะครับผม บั้งแรกจะจุดแล้วนะครับ มาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใด ฮึบ โอ้ เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว ไป จั่งใด เฮ้ย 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 โอ้ รูเถียดว่ะ โอ้ สิจุดบั้งไฟอีตื้อบั้งใหญ่ต่อไปบาดนี้ เอ้า มาเบิ่ง แต่ว่าบั้งไฟซวยยักษ์นี่ เอาไว้ทีหลัง เพิ่นจะจุด เพิ่นจะเฮ็ดลูกหนูก่อน เฮ็ดลูกหนูแล่นมาฉีดมาใส่ตัวนี้นะครับ นี่บั้งไฟซวยลูกมัน จุดลูกมันให้เบิ่งก่อนก็ได้ เอา นี่บั้งน้อยสิเป็นจั่งซี้ บั้งน้อยให้เบิ่งก่อน คือบ่เข้าล่ะ ห่วย บ่มีขี้เกียจบ่ โอ้ บ่เข้าซ้ำ เดี๋ยว จุดให้เบิ่งก่อนจักบั้ง จุดบั้งน้อยแล้ว จั่งมาเบิ่งบั้งใหญ่ว่ามันสิเป็นคือกันบ่ โอ้ย มันบ่มีขี้เกียจเลยเว้ย โอ้ ฮะ บาดนี้ มาเบิ่งไฟอีตื้อยักษ์บาดนี้ โอ้ สุดยอดเลย ได้เวลาแล้ว พี่น้องที่ขอมาหลายคนนะครับผม ได้เวลาแล้วนะครับ ลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ บั้งไฟอีตื้อยักษ์นะครับ อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าผมหาไม้ไผ่ได้แค่นี้นะครับ ใหญ่กว่านี้น่าจะบ่มีแล้ว คันใหญ่กว่านี้สงสัยสิเป็นแบบว่าขนมแบบเป็นวงกลมนะ เป็นกระปี๊บใหญ่ๆวงกลมนะ สมัยตะกี้ อ้าว สุด สุดครับ สุด เดี๋ยวหักปลายออกอีก หักไม้ออกอีกหน่อย เพราะว่าลืมนะ ที่จริงเฮ็ดเหล็กสำหรับอันนี้มาแล้วล่ะ นี่ พร้อมแล้วนะครับ บั้งไฟอีตื้อใหญ่ พร้อมแล้ว ผมจะแล่นทันหรือบ่ เอานะครับ เข้าแล้วนะครับพี่น้องลุ้นเบิ้งน้ำกันครับ เข้าบ่ล่ะเข้าอยู่นะครับ เข้าอยู่นะครับ อีตื้อไงครับเข้าแล้วพี่น้องเข้าแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 โอ้ หลูหัว เฮ้ย บ่ไปเลย ไฟบ่แกน โอ้ ตรงนี้แก่มือแน่นอนพี่น้องโอ้ยเบิ่งนี่มาเบิ่ง เบิ่งรู้เถียดเบิ่งผีเกี้ยวมาผีปุ่ม
<laughs> เอาเบิดเลย
ตั้งมาเบิดเลย
มันบ่แกนพร้อมล่ะ
โอ้มันบ่แกนน้ำพี่น้องสงสัยแบบมันตำบ่แกนน้ำเนาะ
ตามบ่แกน
แก้มืออยู่บ่หรือจังได๋ ไปแก้มือบ่
แตกพร้อมนี่ว่าตามมันแตกมันบ่แกน
เออตำมันก็แตกน้ำเนาะ
แตกว่ามัน
โอ้
ก็เลยบ่แกน
ตอนแรกนี่มันแกนอยู่ คือ ตำแล้วนี่มันงาออกมันเลยบ่แกนนะพี่น้องผมก็ว่าอยู่ผมก็ตำแกนอยู่นะ แล้วก็ผมก็เอาลวดนี่มัดไว้นะเออ มันก็เท่ากับว่ามันบ่แกนตำแล้วมันงาออก
มันแตกมันก็บ่สมบูรณ์คือว่า
เดี๋ยวจังได๋ถ้ามีโอกาสผมจะแก้มืออยู่เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งบั้งไฟลูกหนูจุดมาใส่บั้งไฟซวยยักษ์แล้วกันบั้งต่อไปบัดนี้มาไอ้ลงจัดการไปครับผมตอนนี้ไอ้ลงอีสานมักม่วนกะกำลังแต่งโตบั้งไฟซวยยักษ์นะครับผมนี่แต่งโตมัดหางมัดหยังนะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นบั้งไฟลูกหนูนะครับผมพุ่นบั้งไฟลูกหนูนะครับผมจะจุดอยู่พุ่นแลนมาใส่สนวนอยู่นี่นะครับผม พอดีมี FC ขอมากก็จัดให้นะครับผมเฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดอันนี้บั้งไฟซวยยักษ์บั้งไฟกาบกล้วยยักษ์ก็เฮ็ดให้จัดให้บั้งไฟฝาเอ็มร้อยบั้งไฟอีตื้อยักษ์ก็ฟ้าว <laughs> บ่ขึ้นถือว่าฟ้าวนะครับเดี๋ยวต้องมีแก้มือแน่นอนเดี๋ยวให้ลงมัดอันนี้ก่อนแล้วก็สิไปแต่งใส่สนวนตัวพุ่น แต่งตัวแล้วไปแต่งโดนเถอะนี่
แล้วก็จะนอนเนาะมันจะบ่ถือนี่ว่าเฮ็ดดีๆนะ
เออเอาลองเบิ่งติดบ่ ติดอยู่วะ ก็ทูเซงลัง
มันต่ำเติบอยู่เดี๋ยวเอามาลอง
มาเบิ่งสิเป็นจังได บั้งไฟลูกหนูแล่นมาหาบั้งไฟซวยยักษ์ อันนี้สร้างสรรค์โดยไอ้ลงอีสานมักม่วนนะครับหมู่ว่าสิเป็นจังไดของผมกะเฝ้าละมื้อนี้แต่ว่าผมต้องแก้มือแน่นอนบั้งไฟอีตื้อใหญ่ผมกะมันแตกเนาะโอ้ยคือมันงะออกมันก็บ่แกนเอาใหม่ฮะได้ยังโอ้ลมแห้งดีขนาดโอ้อากาศดีแห้งพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยฮอดหน้าย้อนเบาตัวนี้เอามาเบิ่งว่าพี่น้องมาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดหาไฟแช็กบ่ไฟแช็กอยู่นี่เอาไปใส่มาเบิ่งพี่น้องเอาหาไม้ต้อยเข้ามา ไฟลูกหนูนะครับ แล่นไปใส่บั้งไฟซวยยักษ์นะครับอันนี้เอาใส่ลงแง่จนวนนะครับแง่จนวนบั้งไฟลูกหนูอยู่นะครับอันนี้
เปียกขาดนะ
เอาเปียกเอาบั้งไฟเอาจนวนเขียวมาเลยยังไงโอเคเดี๋ยวผมแง่จนวนไฟลูกหนูนะครับครับพี่น้องผมจะจุดบั้งไฟลูกหนูแล้วครับ <laughs> เอาสิเป็นจังไดนะครับโอ้ ไปแล้วเฮ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถือบ่ถือบ่ สู้บ่โอ้เฮ้ยไม่เว้ยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเขาแล้ว ไฟซวยยักษ์ไฟซวยยักษ์ทางแล้วไฟซวยยักษ์ทางแล้วเฮ้ยไฟซวยยักษ์ทางแล้วเฮ้ยไฟซวยยักษ์ทางแล้วเฮ้ยโอ้ อีหยังวะ เฮ้ยมันก็ไปแนวนั้นวะ
ไม่แต่ละขี้เกียจ
ต้องเอาใหม่ต้องแก้มือ มื้อนี้พี่น้อง <laughs> ฟ้าวเบิดเลยพี่น้องมื้อนี้โอ้ยทุกบั้งไฟเลยมันคือปึ๊บไปแนวนั้นวะโอ้บั้งไฟซวยยักษ์โอ้ยเฮ้ย คือคนกลุ่มๆทั้งพุ่นคนซื่อๆแม่นบ่ <laughs> อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฟ้าวนะครับผมบ่มีบั้งใดขึ้นดีเลย <laughs> ไฟลูกหนูก็มาอย่างแห้งโอ้นี่เบิ่งสภาพเบิ่งอันนี้โอ้
เอาหัวเลยวะ
โอ้มันคือออกหัววะ โอ้ต้องแก้มือบ่นี่
แกมือ
ต้องแก้มืออีกเด้อครับแนวนี้จังใดก็ฝากติดตามนำแหน่กดไลค์คลิปนี้ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอจัก200ไลค์เด้อจังใดมาพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้
อ๋อใครมันติดอยู่ดัง
<laughs>